สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกร้านจินเกมทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มี PlayStation 3 นะครับ ตัวนี้สีขาว Limited นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ สามารถเล่นแผ่นแท้ได้ สามารถลงเกมในเครื่องได้ เครื่องนี้ก็แปลงลงเกมในเครื่องให้เรียบร้อยฮะ มีอยู่ 16 เกมนะฮะ สภาพดีพร้อมใช้งานนะฮะ อุปกรณ์ครบชุดนะฮะ ซื้อไปแล้วไม่ต้องผิดหวังนะฮะรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาที่ร้านได้นะครับ 0825583945 นะครับ ตัวเครื่องโดยรวมก็สภาพสวยนะฮะ จอแท้1ตัวอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มร้านด้วยนะครับ มีปัญหาเรื่องเกมคิดถึงเราได้นะครับ หรือต้องการสินค้าสภาพดีราคาถูกก็ต้องจินเกมนะครับ ร้านตั้งอยู่ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงชั้น 4 นะครับ เปิด 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนไว้นะครับ